สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงกันมากเลยทีเดียว กับการเปรียบเทียบระหว่าง itto กับ noelle เรามาลองพูดคุยกันดูดีกว่านะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่แปลกเลยที่จะมีคนพยายามเปรียบเทียบมวยคู่นี้ก็แหมคล้ายกันขนาดนี้ ทั้งตำแหน่งการเล่นเป็น main DPS ที่ต้อง take field ยืนตีในสนามนานๆทั้งคู่ ใช้ดาบใหญ่เหมือนกันธาตุหินเหมือนกัน แถมโจมตีแรงตามพลังป้องกันเหมือนกันอีกด้วย ก่อนอื่นเกริ่นก่อนว่าโดยทั่วไปเวลาเราเปรียบเทียบตัวละคร 4 ดาวและตัวละคร 5 ดาวเนี่ยนะครับ เขามักจะพูดถึง 4 ดาวที่ C6 และ 5 ดาวที่ C0 นะครับ ให้ระดับความหายากและความเปเนี่ยมันไม่เวอร์วังอะไรนะ ทีนี้เรามาลองคุยกันเรื่องความแตกต่างกันบ้างดีกว่าเนาะ อย่างแรกเลย itto เป็นตัวละคร 5 ดาว ดังนั้นจะมี stat พื้นฐานเนี่ยมากกว่า noelle อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะพลังป้องกันเนี่ยก็เยอะกว่าแน่นอน โดย itto เนี่ยมีพลังป้องกันสูงที่สุดในเกมณปัจจุบันเลยนะครับ คือ 959 ที่เลเวล 90 นะครับ เทียบกับ noelle 799 ไม่พอนะครับ itto เนี่ยยังเติบโตได้โบนัส crit rate อีกนะครับ เมื่อเทียบกับ noelle ที่เติบโตได้โบนัสเป็นพลังป้องกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้ itto เนี่ยปั้นง่ายกว่านะครับ เพราะได้โบนัส stat ส่วนที่หาเติมยากกว่านะครับ แถมอาวุธ 5 ดาวอันใหม่ดาบเรดฮอนเนี่ยนะครับ ให้ stat รองเป็น cri damage นะครับ เสริมกันได้ดีอีกด้วย แล้วก็มี passive เพิ่มพลังป้องกัน ซึ่งมากลบส่วนที่ itto ขาดไปอีกนะครับ และเพิ่มพลังโจมตีตามพลังป้องกัน แต่ก็แน่นอนแหละนะ อาวุธประจำตัวของน้อง itto เขาแล้วนะ แต่ noelle ก็ใช้ได้นะ ต่อมาในเรื่องสไตล์การโจมตีนะครับ itto เนี่ยการตีธรรมดาเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วกว่านะครับ แล้วก็มีลูกเล่นในการชาร์จตีมาให้เล่นเพิ่มเติมนะครับ และเอฟเฟกต์ในการโจมตีต่างๆเนี่ยก็ตระการตากว่าแหละ ต่อมา skill E itto จะเรียกวัวที่ทำ damage ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยั่วยุให้ศัตรูเนี่ยไปตีมันด้วย และยังปั่นพลังงานธาตุได้ด้วยนะครับ ซึ่ง skill E ของ noelle เนี่ยจะไม่ช่วยเรื่องพลังงานธาตุเนาะซึ่งเป็นปัญหาของ noelle แต่จะช่วยสร้างเกราะแล้วก็มี mechanic ในการ heal เพื่อนในทีมเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าจุดนี้เป็นจุดอ่อนจุดเดียวของ itto เลยก็ว่าได้ที่ noelle ทำได้เหนือกว่าเนี่ยคือความสามารถในการ heal แล้วก็สร้างเกราะนั่นเองนะครับ เพราะ itto เนี่ยเวลากด ultimate เนี่ยก็ยังลดต้านทานทุกธาตุรวมถึงกายภาพของตัวเองลงอีก 20%ด้วยนะ แต่เราจะสังเกตอะไรบางอย่างไหมนะ เพราะทีมหินที่มักจะเล่นด้วยกันเนี่ยนะครับ นั้นสามารถมาปิดจุดอ่อนนี้ของ itto ได้พอดีเลยไงล่ะ ตัวละครอย่างโกโร่นะครับ4ดาวตัวใหม่ธาตุหินสาย support ที่เพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ damage หิน นั้นสามารถ heal ได้ด้วยนะครับเมื่อมี C4 และจงหลี 5 ดาวตัวเก่าที่ลงตัวกับความนิ่มของ itto พอดี ซึ่งทีมหินก็มักจะอยากใส่ปู่จงลี่อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าด้วยความที่สามารถลดต้านทานธาตุได้ทุกธาตุรวมถึงธาตุหินถึง 20% นะครับ ซึ่งไม่ได้ทำด้วยวิธีอื่นได้ง่ายๆด้วยละสิ สรุปทั้งหมดเนี่ยนะครับ itto ที่ C0 แล้วก็ noelle ที่ C6 ตัวต่อตัวเนี่ย itto อาจจะมีจุดอ่อนเรื่องความนิ่มนะครับ ส่วน noelle เนี่ยก็มีจุดอ่อนเรื่องการปั่นพลังงานธาตุไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้ว itto ก็ทำหน้าที่ในฐานะ main DPS ได้ดีกว่าเลยนะ แถมยิ่งมีอาวุธใหม่ก็ยิ่งแตกต่างกันเข้าไปอีกนะครับ แถมยิ่งถ้าเราจัดทีมหินได้แบบเต็มทีมยกทีมเนี่ยก็ยิ่งต่างกันเข้าไปอีกนะครับ นี่ยังไม่นับว่าจะเปิด itto C1 ขึ้นไปอีกนะ ถือว่ามิโฮโยะเนี่ยออกแบบตัวละครนี้มาได้ดีเลยทีเดียวนะ ผมพูดมาทั้งหมดเหมือนผมจะอวย itto เกินไปหรือเปล่านะ แต่มีอีกความจริงหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้เลยก็คือแค่ noelle C6 นะก็ผ่านคอนเทนต์ได้ทุกอันได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ยิ่ง Spiral Abyss ล่าสุดเนี่ย noelle เนี่ยเป็น the แบกเลยทีเดียวนะครับ และ mechanic การเล่นและการจัดทีมเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะ 2 ตัวนี้นะครับ สุดท้ายก็ตัดสินใจกันให้ดีๆนะครับ สรุปง่ายๆอีกทีว่า noelle C6 นะโหดจัด ส่วน itto C0 เนี่ยโหดจัดจัดเลยล่ะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปก่อนใคร ผมจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์และเสาร์ช่วงเย็นๆ และมีช่องทางการติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ผมจะลงข่าวสารถ้ามีนะ และ TikTok เป็นคลิปสั้นๆ สนุกๆนะครับ จะไม่เหมือนกับ YouTube แถมมีเกมอื่นๆด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดคลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ